เราไหนเด็กลองจับดูซิไข่สีอะไรคะลองดูซิ ลองดูซิคะไข่สีอะไร ไข่สีอะไรคะ ไข่ที่เด็กๆถืออยู่คือไข่อะไร ไข่ไก่แต่ว่าของออกัสคือไข่เป็ดนั่นเองเราจะมาดูไหนใครอยากได้ใครอยากเปลี่ยนเป็นไข่เป็ดไหมคะ มาเปลี่ยน มันมีบุญมาไข่เป็ดใครอยากได้ไข่เป็ด ตอกไข่ทำยังไงคะ ทำยังไงนะ เคาะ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 แบบไหนคะ เคาะคือการเคาะเบาๆทำให้ไข่มันเป็นรอยร้าวนิดนึงหรือเป็นรูนิดนึงแล้วเราก็ค่อยเอามือเนี่ย ค่อยๆ บีบไข่ออกมานะจ๊ะพร้อมไหม ตัดดูก่อน เอานิ้วตอกไข่เลยค่ะ ตอกไข่เฮ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้วเอาเปลือกใส่ไว้ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาตอกไข่อาจารย์นี้ตอกไข่นุ่นตาต้าตอกไข่ เอาตอมรอก่อนนะคะ
ก็แก๊ปปอกไข่สวยอ่ะ
ถือเปลือกไว้ก่อน
อันจะ
เอาวาวาตอกไข่เลยค่ะ
นีงัดออกมาเลย กันด้ามเก็บเปลือกจากไข่ออกไปด้วย เราก็สวยนะ อุ้ย
ตอกไข่เลยค่ะ
กันนะ ไม่มี อันจะนี ปอกสวยมาก อันจะนีปอกสวยมากเลยอ่ะ
ถือไว้เดี๋ยวให้คุณโเอาถุงมาใส่เปลือกไข่
ใกล้ออกมาแล้ว
ไข่เลยค่ะ
มันไข่มากเลย ค่ะมันเหมือนนี้เลยอ่ะ เฮ้ยอย่าเล่นไข่ไม่ได้เล่น มันไม่ของแม่อันนั้นไข่เค็มแบบไม่ต้องเลิกมือ นิดเดียวแม่
เกิดอะไรขึ้นคะตอกไข่ได้ไหมคะ ทำไมไม่ได้คะ
ได้ไข่ต้ม
เป็นไข่ รู้ได้ยังไงว่าเป็นไข่เค็มคะ
เพราะว่ามันเป็น
เพราะว่ามันเป็นยังไงข้างในมันเป็นยังไงคะ มันไม่ออกมาเหมือนเพื่อนเลยอ้าวไม่เป็นไรงั้นนั่งหยกอาตอมมาเปลี่ยน
ให้มันไหลออกมาอุ้ยว้าแต่แล้ว
ตอนนี้ดูที่ไข่ที่เราตอกเมื่อกี้ ดูที่ไข่ที่เราตอกดูไข่ของตัวเองสิคะ เป็นยังไง
เละเละ
ทำไมถึงเละล่ะ
พอแตก
ดูของตัวเองสิ ไข่มันมีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง
สีเหลือง
เอาตอนนี้ให้เด็กๆดูก่อนดู
มีสีส้ม
ดู
สีเหลือง
ดูที่ไข่ของตัวเอง
มีสี
อย่าไปเขย่าค่ะ ไม่เขย่าค่ะ ดูเฉยๆ ดูที่ไข่ของตัวเอง
หนูชอบกินไข่เดียว
ดูที่ไข่ของตัวเอง และไหนลองมองไข่เพื่อนข้างๆสิคะ มองสิ มองของเพื่อนสิคะ
เพื่อนคนนั้นทำ